สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KKU The Idol ค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็พบกับดิฉันกนกวรรณคงศักดิ์บันค่ะ หรือเรียกเล่นๆว่าออยยาย่าก็ได้นะคะ หน้าไม่เหมือนยาย่าเท่าไหร่จะเรียกว่าย่าออยก็ไม่ว่ากันนะคะ ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่า KKU The Idol คืออะไรนะคะ งั้นเราก็จะบอกวัตถุประสงค์หลักๆเลยแล้วกันนะคะ รายการ KKU The Idol ของเราเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อส่งเสริมคนดี คนเด่น คนดัง ไม่ว่าจะเป็นด้านการทำกิจกรรม การเรียน หรือว่าการทำความดีเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับมอดินแดงของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษ ส่วนจะเป็นใครนั้นต้องติดตามชมตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็มาพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราแล้ว อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็ให้น้องแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันนะคะ
ครับผมชื่อบูมครับรัชชิยารัตน์ มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับปีที่2ครับ
ค่ะ น้องบูมจากคณะวิศวะนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นรองเดือนมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ออยก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเนาะ ถามนิดนึงแล้วกันว่าน้องบูมเนี่ยมีกิจกรรมหรือว่าสิ่งอะไรสิ่งที่ชื่นชอบเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ปกติผมชอบเล่นบาสครับ
อ๋อ ชอบเล่นบาสด้วยเป็นนักกีฬาด้วยมิน่าล่ะถึงได้หุ่นดีขนาดนี้นะคะ ล่ะโอเคเข้าประเด็นหลักเลยแล้วกันเราจะถามถึง KKU The Idol ของน้องบูมค่ะว่าคือใครคะ
คงจะเป็นคุณพ่อผมอะครับเพราะว่า
ค่ะ
คุณพ่อผมเขาก็จบจากคณะนี้แล้วก็เป็น
อ๋อ
เหมือนกับว่า เป็นไอดอลผมให้ผมเข้าคณะนี้แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยนี่ครับ
อ๋อถือว่าคุณพ่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้ทำกิจกรรมแล้วก็ได้มาเรียนที่มอดินแดงของเราแห่งนี้ค่ะ น่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ ค่ะเมื่อกี้เราก็ได้ถามน้องบูมไปแล้วนะคะว่า KKU The Idol ของบูมเนี่ยคือใครอ่ะ เชื่อแน่นอนนะคะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนเนี่ยจะต้องเห็นบูมเป็นไอดอลแน่ๆ อยากจะถามบูมนิดนึงนะคะว่าน้องบูมเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นไอดอลด้านไหนคะ
ผมคงเป็น idol ไม่ได้หรอกครับแต่ที่ผมพอจะทำได้ก็คงจะเป็นเล่นกีฬาเล่นดนตรีแล้วก็ช่วยงานมหาลัยบ้าง
โอ้โฮถ่อมตัวมากๆเลยนะคะแต่ว่าน้องบูมเนี่ยทำกิจกรรมมหาลัยแล้วก็นักกีฬาด้วยสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากจะถามน้องบูมเลยคำถามต่อไปก็คือถ้าสมมุติว่ามีคนที่เห็นบูมเป็น idol ในดวงใจจริงๆเนี่ยแล้วเขาต้องการกำลังใจ ต้องการแรงบันดาลใจที่จะทำตามความฝันทำตามเป้าหมายของตัวเองเนี่ยน้องบูมอยากจะพูดหรือว่าบอกอะไรเขาบ้างไหมคะ
ก็ คงไม่ต้องทำอะไรเหมือนผมหรอกครับแค่ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แล้วก็ แค่นี้แหละครับ
ค่ะโอ้โฮเป็นคำตอบที่ดีมากๆไม่ต้องทำตามบูมค่ะแต่ว่าให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำสิ่งที่ตัวเองชอบทำให้ดีที่สุดนี่คือคำตอบที่น้องบูมได้บอกไปนะคะยังไงก็ ฝากเพจแล้วก็รายการของเราไว้ในดวงใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นายพีรพล พัฒนพีระเดช ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นรุ่นที่ 40 วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น ศิษย์เก่าเกียรติยศด้านส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม เกิดเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2506 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น เกียรติประวัติการปฏิบัติงาน ปี 2551 ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงการประกวดตลาดมีมาตรฐาน ระดับจังหวัดประเภท ตลาดขนาดใหญ่ ปี 2552 ได้รับรางวัลการสนับสนุนชุมชนบ้านบะขาม ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ กลุ่มองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ โครงการประกวดชุมชนปลอดขยะ ปี 2553 ได้รับรางวัลพระปกเกล้าสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศด้านการเสริมสร้างสันติสุขและความสมานฉันท์ ปี 2554 ได้รับรางวัลพระปกเกล้าสำหรับองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความจำเป็นเลิศ ด้านการเสริมสร้างเครือข่ายรัฐเอกชนและประชาสังคม
ค่ะเมื่อกี้นะคะก็ได้รู้ถึงความสามารถแล้วก็ idol ของน้องบูมไปแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็อยากจะถามน้องบูมถึง ปัญหาในมหาวิทยาลัยที่ต้องการให้ เพื่อนๆชาวมอดินแดงทุกคนร่วมกันแก้ไขค่ะแล้วก็เป็นตัวแทนบอกไปถึงผู้บริหารของมหาวิทยาลัยของเราด้วยนะคะ ค่ะ
ก็คงจะเป็นปัญหาเรื่องการจราจรนะครับ
อ๋อปัญหาด้านการจราจรนะคะว่าน้องบูมบอกว่ารถติดมากๆเลยเนาะค่ะแล้วก็น้องบูมมีแนวทางไอเดียเด็ดๆดีๆบ้างไหมคะ
ก็ อยากจะให้ทุกคนช่วยกันขับรถตามกฎจราจรครับแล้วก็มีน้ำใจให้กัน แค่นี้แหละครับ
ค่ะ อ๋อต้องมีน้ำใจให้กันแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยนะคะค่ะซึ่งเป็นปัญหาดังกล่าวนะคะ ก็จะหมดไปถ้าเพื่อนๆ ชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกคนให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหานี้นะคะเชื่อแน่ว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยจะต้องน่าอยู่มากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ
ช่วงสารพัดปัญหา อุบัติเหตุที่มักจะเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานั้น มีที่มาจากหลาย ๆ สาเหตุด้วยกัน และประเด็นที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูดกันในวันนี้ ก็นับว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น นั่นก็คือถนนขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ ในมหาวิทยาลัยของเรานั้นมีพื้นที่กว้างขวาง มียานพาหนะสัญจรไปมาเป็นจำนวนมาก ทำให้ถนนเกิดการชำรุดเสียหาย บางเส้นทางมีทั้งหลุมทั้งบ่อ หลุมแต่ละหลุมก็มีขนาดใหญ่ รถจักรยานยนต์ที่ขับมาด้วยความเร็วจนไม่ทันสังเกตก็ล้มบาดเจ็บกันได้ง่าย หรือบางกรณีขับรถในเวลาค่ำมืด แสงสว่างอาจไม่มากพอ ทำให้ผู้ขับขี่บางคนขับรถลงหลุมไปเลยก็มี และยิ่งในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนอง ถ้าได้ลองลงหลุมเลิกก็ ทั้งเจ็บ ทั้งเปื้อน ทั้งอายเลยนะจ๊ะ ขอบอก ยังไงก็ต้องขอความร่วมมือจากหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นกันด้วยนะคะ ช่วยเข้ามาดูแลประสานงานซ่อมแซม เพื่อให้นักศึกษาบุคลากรและผู้ที่สัญจรไปมา มีความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนมากยิ่งขึ้น